เราถูกใจตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งนะแล้วก็ถูกใจนี่ก็คบกันไป เพราะฉะนั้นถ้าเรามาที่นี่แล้วท่านไม่ได้ลำ ให้กายมันแข็งแรงแล้วก็ให้มันมีคุณค่าให้มีประโยชน์ หน้าที่ของเราเป็นอย่างนี้ นะเพราะงั้นเลิกคิดได้เลยนะว่ามันจะสบายนะ เลิกคิดได้เลยสบายสบายที่นี่ เลิกคิดได้เลยว่ามันจะสบายมันกลับสบายเนาะ ยิ่งคิดเลยว่ายากแน่ๆอยู่แล้วยิ่งสบายเลยนะ ไม่ต้องคิดอย่างอื่นไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะ ใช่ไหมมันไม่ต้องลุ้นไม่ต้องคาดหวังเลยลำบากอยู่แล้วสบายมาก ลำบากอยู่แล้วสบายมาก อะไรวะ เนี่ยฟังทันไหม ฟังทันด้วยเหรอโอ้ยทำไมเก่งจัง มันเป็นยังไงลำบากอยู่แล้วสบายมาก ฮะ ลำบากเป็นปกติเป็นธรรมดานะ ไม่ต้องลุ้นว่ามันจะต้องสบายเนาะมันลำบากอยู่แล้วสบายมาก คุณก่อนจะมาเป็นคนเนี่ยก็ยากก่อนจะได้เจอพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ยากนะ แต่ คุณเป็นลูกอาตมาแต่ว่าเป็นลูกพระโพธิสัตว์คุณอย่าคิดว่าคุณจะสบายนะ <laughs> ไม่ได้ครูของจริง ไม่แน่จริงอย่ามา ทนได้ทนไป อยู่ได้อยู่ไป ไม่แน่จริงอย่ามา ไม่แน่จริงอย่ามา อันนี้ภาษาอาจารย์หรอกนะ ภาษาพระครูก็คุณอย่าคิดว่าคุณเป็นลูกพระโพธิสัตว์คุณจะสบายอย่าคิด คุณอย่าคิดว่าคุณจะสบาย ภาษาอาจารย์ ทนได้ทนไป อยู่ได้อยู่ไป ไม่แน่จริงอย่ามา ลำบากแน่เลย
อาจารย์
โอ้อะไรก็ไม่ใช่ของเราสบายสบาย บ้านก็ไม่ใช่ของเราสบายสบาย ไปที่ไหนก็ไม่มีอะไรเป็นของเราโอ้สบายสบาย ชีวิต ไปที่ไหนก็ไม่มีอะไรเป็นของเราสบายสบาย ชีวิตเป็นอย่างนี้แหละ คนทั้งโลกฟังเขาจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้หักแล้วเนาะอะไรว่ามันอะไรก็ไม่ใช่ของเรากุ้มใจชิบหายเลย คนทั้งโลกครับ คนทั้งธรรม อะไรก็ไม่ใช่ของเราสบายสบาย มันจะ เป็นยังไงก็ไม่ใช่ของเราสบายสบาย ไม่เป็นภาระอะไรเบาเบาภาระ ก็เป็นอันว่าเราก็จะต้อง เราไปที่ไหนก็ไม่ใช่บ้านของเราสบายสบาย